โอเคนะครับผมวันนี้มาพบกับผมฉลาม X ทู อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะพามาตอบคำถามประจำสัปดาห์ที่ห้านะครับผมอ่า ก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กด แชร์ให้ผมด้วยนะครับผมอ่า นี่ครับ รอก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง เน็ตช้ามากนะ นี่ครับ ครับ ข้อที่หนึ่งทับสองครับทีม ทีมใดที่คว้าบูย่าได้ถึงสองครั้งจากการแข่งขัน รอบที่เอ้ยวันที่สิบเอ็ดนะครับผมตอบนี่ครับ ทีมวานิลานะครับผม อ่า ส่วนนี้จากตาราง ของวันที่สิบสามทีม เค โอ จี เก็บคะแนนรวมทั้งหมดไปได้กี่ตอบแปดร้อยสามนะครับผมอ่า นี่ครับ ถ้าใครที่อยากให้ผมสอนตอบคำถามประจำสัปดาห์ที่หกนะครับผม อ่า แล้วก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ นี่ครับ Free Fire พาน้องเดินนะครับผมให้เราใช้น้องเหมียวเดิน เดินตามที่มันบอกเลยนะครับผมแล้วก็จะได้เป็น skin สัตว์เลี้ยงนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย